ทวงรักบัญชามาร ตอนจบแค่มีรัก ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ จนกระทั่งคนที่หมดสติไปนานได้สติ ท่านก็ยังเอาแต่ต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำเดิมๆ ยังไงฉันก็จะไม่มีวันยอมรับเรื่องบ้าๆพวกนี้เด็ดขาด ไม่มีวัน ใจเย็นๆก่อนสิคุณ ไม่สงสารลูกมันบ้างเลยหรือไง เดือดร้อนผู้เป็นสามีที่ต้องเอ่ยเตือนสติ เพราะไม่อาจทนฟังภรรยาต่อว่าลูกชายไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ไหนเลยจะแม่หนูคนนั้นที่ได้แต่ยืนหลบมุมอยู่เงียบๆ ยิ่งได้มองเธอท่านก็ยิ่งรู้สึกผิด อีกฝ่ายไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ต้องมารับเคราะห์เพียงเพราะดันเกิดมาเป็นลูกของคนที่ภรรยาท่านไม่ชอบมันก็เท่านั้น ทำไมน้องต้องใจเย็นด้วยคะ ยังไงฉันก็จะไม่มีวันยอมรับผู้หญิงคนนี้อย่างเด็ดขาด เลิกยุ่งกับเธอซะ ไม่อย่างนั้นแกกับฉันขาดกัน เป็นคเชนที่ได้แต่ยืนตกใจกับถ้อยคำของผู้เป็นแม่ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ตอบอะไรท่านกลับไป เสียงทรงอำนาจของใครอีกคนที่เพิ่งเดินทางมาถึงกลับดังขึ้นเสียก่อน ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเธอ เป็นท่านสันติที่เอ่ยขึ้น ก่อนจะจ้องมองลูกสะใภ้ด้วยสายตาเข้มจัดมากกว่าครั้งไหนๆ ใครอยากตัดขาดกับใครก็ทำไป ไม่ใช่เรื่องที่ท่านต้องไปนั่งใส่ใจ และที่ท่านมาที่นี่ในวันนี้ ก็เพราะอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง อย่างน้อยๆก็ทำแทนไอ้พวกผู้ใหญ่ที่มันไม่ได้เรื่อง คุณพ่อ ชายชราทำเป็นไม่สนใจต่อเสียงเรียกที่ว่า ท่านเลือกที่จะหันเหสายตาวกกลับมายังหลานชายคนเล็กของตัวเองแทน หลานชายที่ท่านอยากปกป้อง และทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้มีความสุขในเส้นทางที่ได้เลือก ต่อให้ทางนั้นที่ว่ามันจะไม่ราบรื่น แต่ท่านก็เชื่อว่าหลานจะรับมือกับทุกๆเรื่องราวได้อย่างไม่ต้องสงสัย เรื่องงานมัน แกไม่ต้องเป็นห่วง จัดการต่อไปได้เลย ส่วนใครมันไม่อยากทำหน้าที่ของมันก็ปล่อยไป ถือเสียว่าทำบุญร่วมกันมาแค่นี้ เดี๋ยวปู่จัดการเป็นพ่องานให้เอง ส่วนหนู จากนี้ไปไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ตราบใดที่ปู่ยังอยู่ ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งวุ่นวายกับหนูอย่างแน่นอน หรือถ้าคิดอยากลองใจคนแก่อย่างฉันก็ให้มันลองทำดู พิชานันเพิ่งมีโอกาสได้เจอกับปู่ของคนรักก็วันนี้ เธอได้แต่จ้องมองท่านทั้งน้ำตา ด้วยไม่คิดว่านอกจากคเชนแล้วนั้น จะมีท่านที่ออกโรงปกป้องเธออย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ ขอบคุณครับปู่ จำไว้ว่าชีวิตเป็นของแก ตราบใดที่ปู่ยังอยู่ จะไม่มีใครเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตแกได้อีก ครั้งก่อนเพราะท่านไม่ได้เข้าไปวุ่นวายมากจนเกินไป เรื่องราวมันถึงลงเอยมาแบบนั้น ไอ้ครั้นจะช่วยออกตามหาแม่หนูนั่นให้ หลานชายก็บอกปัด ท่านก็เลยไม่ได้เสนออะไรต่อ ปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาไป ในเมื่อวันนี้โชคชะตาผลักดันให้สองคนนี้ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปวุ่นวายทั้งนั้น ไม่ว่าใคร นับตั้งแต่วันนั้นนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วที่พิชานันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ ซึ่งปู่ของสามีหมาดๆของเธอมอบให้เป็นของขวัญในงานมั่น ซึ่งงานในวันนั้นทำให้เธอเสียน้ำตาเกือบตลอดทั้งงาน เพราะนอกจากสามีจะเนรมิตทุกสิ่งได้ตามที่เธอเคยลั่นวาจาเอาไว้เล่นๆแล้วนั้น เขายังสามารถพาคนในครอบครัวให้มาร่วมงานด้วยได้ ทุกคนไม่เว้นแม้แต่แม่ของเขา ที่แม้วันนั้นท่านจะไม่ได้พูด หรือทำลายวันดีๆของเธอกับเขา แต่ท่าทางไว้ตัวก็ยังคงมีให้ได้เห็นไปจนจบพิธีการต่างๆ และคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พ่อของลูกมอบให้ ภาพน้องชายในชุดสูทหล่อเข้มที่อยู่ๆก็เดินเข้ามาในงานนั้น ทำให้เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ผมขอให้พี่พรีมีความสุขมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงผม ผมจะรักษาตัวให้หาย คเชนบอกว่าเขาต้องใช้เวลาอยู่นานหลายเดือนทีเดียว กว่าน้องชายของเธอจะยอมกลับไปเรียกเขาด้วยชื่อเล่นอีกครั้ง ภาพงดงามเหล่านั้นมันทำให้เธอยิ้มได้ทุกครั้งที่นึกถึง มันทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองเลือกไม่ผิดที่ไม่ยอมปล่อยมือจากคนรักเป็นครั้งที่สอง เสียงเปิดประตูบ้านที่ดังขึ้น ก่อนที่ดวงตาจะเบิกกว้างขึ้นกับภาพที่ได้เห็นหลังจากนั้น ฉันมาหาลูกชายฉัน เป็นคุณสินีนาถที่เอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ สายตาที่จ้องมองลูกสะใภ้คนเล็กนั้นยังคงเย็นชาไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีวูบหนึ่งที่มีอีกความรู้สึกหนึ่งเข้ามาแทรกแซง มันเป็นความห่วงใยที่มีต่อคนตรงหน้า ซึ่งตอนนี้กำลังตั้งท้องหลานอีกคนของท่านอยู่ พี่ครามกำลังกลับค่ะ น่าจะใกล้ถึงแล้ว ค่ะ คุณหญิงจะเข้ามานั่งรอก่อนไหมคะ เธอรอจนท่านพยักหน้าให้ ถึงได้เดินนำมาที่โซฟากลางห้องรับแขก ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยกองไหมพรมหลากสี ที่เธอกำลังฝึกถักอยู่ กี่เดือนแล้วล่ะ ถามออกไปแล้วก็อดที่จะลอบมองรูปร่างของอีกฝ่ายไม่ได้หากไม่บอกว่าท้องนางก็แทบดูไม่ออกเพราะตัวหรือก็บอบบางออกอย่างนั้นไม่รู้ว่าวันๆได้กินอะไรที่มีประโยชน์บ้างหรือเปล่าทำไมถึงได้ดูไม่ค่อยจะโตขึ้นเลย หกเดือนค่ะ ซึ่งคนถูกถามก็ตอบกลับมาเบาๆด้วยท่าทีอ่อนนุ่มตามนิสัย หกเดือน ทำไมท้องเธอมันถึงได้เล็กแบบนั้น นี่ไม่ใช่ว่าหลานฉันเกิดมาน้ำหนักต่ำกว่ามาตรฐานนะ คำว่าหลานฉันทำเอาคนฟังน้ำตารินเพราะไม่คิดว่าท่านจะยอมรับลูกของเธอเป็นหลานซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เธอได้ยินมันจากปากของท่าน หนูแพ้ท้องหนักมากค่ะ เพิ่งจะเริ่มกลับมากินได้ก็เมื่อสองเดือนก่อนนี้เอง หญิงสาวพยายามอธิบายด้วยท่าทีใจเย็นซึ่งที่ผ่านมาเธอเองก็พยายามอย่างหนักที่จะเพิ่มน้ำหนักแต่ไม่ว่าทานอะไรเข้าไปก็มักจะอ้วกออกมาจนหมดสุดท้ายก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ผู้ชายงั้นสิ คุณสินีนาฏยังคงจำได้ดีว่าตอนที่นางท้องลูกชายทั้งสองก็แพ้ท้องหนักจนน้ำหนักลดฮวบไปเหมือนกันยิ่งได้รู้ก็ยิ่งรู้สึกห่วงเพราะมันไม่ง่ายเลยกว่าจะผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ ค่ะ คนที่เพิ่งจะรู้ว่าได้ลูกชายตอบรับกลับไปเพียงสั้นๆไม่ได้ขยายความต่อว่าลูกชายของท่านนั้นดีใจมากแค่ไหนตอนที่ได้รู้ว่าลูกคนแรกของเขาเป็นผู้ชายส่วนเธอจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ทั้งนั้นขอแค่เป็นลูกที่เกิดจากเธอกับคนที่เธอรักก็พอ นั่นของบำรุง เอาไปใส่จานแล้วก็กินให้หมด จบคำสั่งสายตาเธอก็เหลือบไปเห็นข้าวของมากมายที่ท่านติดมือมาด้วยซึ่งกะจากสายตาแล้วกินทั้งหมดนั่นคงใช้เวลาเป็นเดือนแต่ครั้นจะให้ขัดใจท่านก็ไม่กล้าสุดท้ายก็เลยทำได้เพียงทำตามที่ท่านสั่งไปก่อนเท่านั้น ภาพรถของมารดาที่จอดอยู่หน้าบ้านทำให้คเชนต้องรีบสาวเท้าเข้ามาในบ้านอย่างอดห่วงเมียรักไม่ไหวทว่าภาพที่ได้เห็นทันทีที่ก้าวเข้ามาในห้องรับแขกนั้นมันทำให้เขาชะงักก่อนที่รอยยิ้มหยักจะค่อยๆเผยขึ้น กินเข้าไปอีกหน่อยสิกินเหมือนแมวดมแบบนั้นหลานฉันจะได้สารอาหารครบหรือไง มันเป็นภาพของแม่ของเขาที่กำลังนั่งบังคับให้พิชานันจัดการอาหารมากมายบนโต๊ะให้หมดซึ่งเป็นภาพที่เขาไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้เห็น แต่หนูกินข้าวไปสองจานแล้วนะคะ อีกคนพยายามที่จะแย้งขึ้นก่อนจะจ้องมองแม่สามีด้วยแววตาอ่อนโยนเพื่อหวังให้ท่านเห็นใจกันสักนิด งั้นก็กินผลไม้พวกนี้ให้หมด ที่เหลือก็เอาไปใส่ตู้ไว้กิน เพราะเห็นสีหน้าของเด็กนี่ทำท่าจะร้องไห้หรอกนะนางถึงได้ยอมอ่อนข้อให้คุณสินีนาฏคิดก่อนจะสะดุ้งขึ้นเบาๆเมื่อถูกสวมกอดจากด้านหลังด้วยฝีมือลูกชายตัวดีที่ตั้งแต่จบงานมั่นก็ไม่เคยโผล่หน้าไปให้เจออีกเลยเดือดร้อนนางที่คิดถึงจนทนไม่ไหว ทำไมไม่โทรบอกก่อนล่ะครับว่าจะแวะมาเยี่ยมผมจะได้รีบกลับ เขาถามไปงั้นๆแหละเพราะเห็นได้ชัดว่าคนที่แม่ต้องการมาเยี่ยมนั้นไม่ใช่เขาแน่ๆแต่ถึงจะรู้เขาก็ไม่คิดที่จะพูดออกไปตรงๆเพราะกลัวแม่จะโกรธจนพานไม่ยอมมาหากันอีก ถ้าบอกก่อนจะได้เห็นสภาพเมียแกหรือไง ดูสิผอมบางออกอย่างนี้จะเอาแรงที่ไหนมาคลอดหลานฉัน นั่นแม่ก็พูดเกินไปอันที่จริงน้ำหนักเมียเขาเข้าข่ายปกติที่สุดแล้วแม้แต่อาหมอยังเอ่ยปากชมไม่หยุดเพราะเมียกับลูกของเขาแข็งแรงดีส่วนเรื่องน้ำหนักก็พยายามเร่งกันอยู่อีกไม่นานคงเห็นผล ไว้วันที่พรีมเขาคลอดแม่ก็เข้าไปช่วยสิครับ เมียผมเขาจะได้มีกำลังใจ เป็นพิชานันที่แทบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ให้กับประโยคที่เพิ่งได้ยินจากสามีที่เหมือนอยากจะแกล้งกันเล่นเท่านั้นแต่เผอิญเธอไม่ขำด้วยเลยสักนิดกับความคิดบ้าๆนั่นของเขาคืนบ้าจี้ปล่อยให้แม่เขาเข้าไปในห้องคลอดด้วยเธอคงกดดันจนแทบบ้าอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งแค่คิดภาพตามก็ทนแทบไม่ไหวแล้วไม่เอาด้วยหรอก เพราะไม่อยากขัดใจลูกชายคุณสินีนาฏเลยต้องอยู่ทานข้าวเย็นกับคนทั้งคู่ก่อนจะขอตัวกลับโดยมีคเชนอาสาเดินออกมาส่งส่วนใครอีกคนก็รับอาสาล้างจานอยู่ในครัวไม่กล้าที่จะพาตัวเองออกมาวุ่นวายเพราะอยากให้สองแม่ลูกได้พูดคุยกันตามลำพังโดยไม่มีเธอเข้ามาแทรกแซง ว่างๆก็พากันไปนอนที่บ้านบ้าง ปู่แกบ่นเหงาจนฉันเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่ตาแก่นั่นหรอกที่เหงานางเองก็รู้สึกเหงาไม่ต่างกันจนกระทั่งสามีกระซิบบอกบางอย่างถึงได้ถ่อมาไกลถึงที่นี่บางสิ่งบางอย่างที่เหมือนนางจะหลงลืมไปเสียสนิท กับตาคีเลิกหวังไปได้เลยคุณ ว่ามันจะยอมย้ายกลับมาอยู่บ้าน รายนั่นมันหวงความเป็นส่วนตัวแค่ไหนคุณก็รู้นี่ แต่ถ้าเป็นเจ้าครามกับหนูพรีมก็ไม่แน่ อาจเพราะลูกชายคนเล็กของนางสนิทกับปู่มากกว่าพี่ชายคเชนก็เลยชอบอยู่ที่บ้านมากกว่าโยกย้ายตัวเองไปอยู่ที่อื่นแต่เพราะมั่นหมายกับคนที่นางไม่ชอบหน้าอีกทั้งยังไม่ยอมให้การต้อนรับในฐานะสะใภ้ลูกก็เลยต้องย้ายออกมาอยู่ในบ้านหลังนี้เพื่อเป็นการตัดปัญหาและนั่นมันทำให้นางไม่ได้เจอหน้าลูก ไว้พรีมใกล้คลอดพวกผมค่อยย้ายไปอยู่ที่บ้านดีไหมครับ จะได้มีคนช่วยดูด้วยเวลาที่ผมต้องออกไปทำงาน คนเป็นแม่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มกว้างด้วยไม่คิดว่าบทจะง่ายมันจะง่ายแบบนี้ภาพในหัวของนางที่คิดไว้คือนางต้องยอมลดตัวลงไปขอโทษขอโพยเมียของลูกด้วยซ้ำซึ่งหากต้องทำถึงขั้นนั้นนางก็คงทำไม่ลงอยู่เหมือนกัน พูดแล้วนะ คืนคำทีหลังแม่ไม่ปล่อยไว้จริงๆด้วย หนนี้เขาไม่ได้ตอบอะไรนอกจากขยับเข้าไปกอดผู้เป็นแม่เอาไว้แน่นและไม่ลืมสัญญากับท่านว่าจะทำอย่างที่พูดไว้อย่างแน่นอน ไม่ถึงเดือนดีด้วยซ้ำแม่สามีก็ส่งคนมาพาพิชานันย้ายข้าวของไปอยู่กับท่านที่บ้านคราแรกท่านให้เหตุผลว่าเป็นเพราะเธอกินข้าวน้อยเลยตั้งใจจะให้ย้ายมาอยู่ใกล้ตัวจะได้ช่วยกันขุนให้อ้วนซึ่งหลังจากที่ท่านยอมเปิดใจให้ไม่นานใครหลายๆคนก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอกลายเป็นคนโปรดของท่านไปแล้วในตอนนี้ซึ่งเรื่องนั้นมันอาจจะเพราะเธอเป็นพวกไม่ชอบขัดใจผู้ใหญ่ไม่ว่าท่านว่าอะไรมาเธอก็ยอมทำตามนั้นไปแทบจะทั้งหมดแม้แต่ชื่อลูกหรือข้าวของเครื่องใช้เธอก็ปล่อยให้ท่านเป็นคนจัดการให้เดือดร้อนปู่ของเขาที่ต้องร้องประท้วงเพราะพลาดโอกาสที่จะได้ตั้งชื่อเหลน สองคนจะออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนกันอีกแล้วครับวันนี้ เป็นคเชนที่เอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นท่าทางของคนสองคนตรงหน้าที่ทำท่าจะพากันออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้านอีกแล้ว เรื่องของผู้หญิงแกเกี่ยวอะไรด้วย เป็นอีกครั้งแล้วที่แม่ของเขาเป็นคนรับหน้าแทนอีกคนที่ได้แต่ยืนยิ้มอยู่ด้านหลังท่าน แต่นี่มันวันหยุดของผมนะครับแม่ วันหยุดที่เขาตั้งใจจะนอนกอดเมียตลอดทั้งวันเชียวแต่แม่จะลากเธอหนีไปไหนด้วยอีกแล้ว วันหยุดแกก็นอนพักผ่อนอยู่บ้านไปสิเกี่ยวอะไรกับพวกฉัน เร็วเข้าหนูพรีมประเดี๋ยวไปสายเราต้องเป็นคนจ่าย พูดจบคุณสินีนาฏก็พยุงลูกสะใภ้คนโปรดเดินออกไปในทันทีเดือดร้อนคเชนที่ต้องหันไปมองผู้เป็นพ่อเหมือนต้องการคำอธิบายซึ่งไม่นานอีกฝ่ายก็ตอบกลับมาด้วยท่าทีเรียบเฉย แม่แกนัดเพื่อนๆไปทานข้าวนะ นี่คงกะพาเมียแกไปอวดพวกคุณหญิงคุณนายพวกนั้น เย็นๆนู่นแหละถึงพากันกลับ และก็เป็นอย่างที่พ่อว่า เพราะเย็นวันนั้นเขาต้องกินข้าวกับท่าน แล้วก็ปู่กันแค่สามคน ส่วนแม่กับเมียนั้น แววแววว่าแวะเที่ยวห้างซื้อของให้หลานกันต่ออีกหลายชั่วโมงเลยทีเดียว สองเดือนให้หลังพิชานันก็คลอดลูกชายตัวอวบอ้วนมาให้คุณย่าได้เชยชม และก็เหมือนว่าลูกจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวัง เพราะเจ้าตัวเล็กหน้าถอดแบบผู้เป็นย่าราวกับฝาแฝด และแบบนั้นเองท่านถึงได้ทั้งรักทั้งหลงลูกของเธอมากกว่าใครๆ แต่รักของย่า หลานรักของย่า ภาพตรงหน้าทำให้พิชานันได้แต่ยิ้มอย่างมีความสุขที่นอกจากแม่สามีจะเอ็นดูหลานมากแล้วนั้น ท่านยังเผื่อแผ่ความรักมาให้เธอด้วย และนี่ยังไม่รวมไปถึงสามีที่ทั้งรัก และพยายามทำทุกอย่างให้เธอมีความสุข ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เธอจะรักษาไว้อย่างดี จะไม่ให้ใคร หรืออะไรมาทำให้มันหายไปอย่างเด็ดขาด หลังจากคนอื่นๆพากันกลับไปแล้ว ในที่สุดคเชนก็มีโอกาสได้อยู่กับภรรยาและลูกอย่างที่ต้องการจริงๆเสียที คืนนี้ตาหนูน่าจะหลับยาว พรีมพักเถอะครับ เดี๋ยวพี่ดูลูกเอง เพราะภรรยาได้ทำหน้าที่ของเธออย่างสุดความสามารถแล้ว เขาจึงอยากให้เธอได้พักผ่อนให้มากๆ ในส่วนของเขานั้นค่อยไปงีบตอนช่วงเช้าก็ยังได้ ไม่ใช่ปัญหาเลย พรีมยังไม่ง่วงค่ะ อยากดูลูกตอนหลับมากกว่า เธอชอบภาพที่กำลังได้เห็น และยิ่งชอบไปกันใหญ่ที่มีเขาอยู่ด้วย พี่ยังไม่ได้ขอบคุณพรีมเลย ขอบคุณนะครับ สำหรับทุกสิ่งที่พรีมพยายามทำเพื่อพี่ หากจะพูดคุยกันเรื่องนี้ ก็น่าจะเป็นเธอต่างหากที่ต้องขอบคุณเขา ที่ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ เขาก็ยังเป็นสามีที่น่ารักของเธอไม่เปลี่ยน และเธอโชคดีเหลือเกินที่อดทนจนถึงวันนี้ วันที่เธอและเขาได้สร้างครอบครัวของเรา สิ่งที่ครั้งหนึ่งเธอเคยทำได้แค่ฝัน วันนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ พรีมต่างหากที่ต้องขอบคุณ ที่พี่ครามดูแลพรีมกับลูกเป็นอย่างดี พรีมรักพี่ครามนะคะ คนได้ฟังคำว่ารักจากเมียมีหรือจะอดใจอยู่ สุดท้ายก็ตัดสินใจก้มลงมาจูบเบาๆที่ข้างแก้มนุ่มนวลของคนรัก พี่ก็รักพรีมครับ จากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่มีวันปล่อยมือจากกันอีกตกลงไหม เธอตอบตกลงอย่างไม่ต้องคิดให้เสียเวลา ต่อให้หนทางข้างหน้านับจากนี้จะไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่ตั้งใจ แต่เธอก็พร้อมแล้วที่จะผ่านมันไปพร้อมกับเขา ขอแค่มีเขา ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็ไม่กลัวอีกแล้วในวันนี้ เพราะมีเขา เธอถึงได้รู้คุณค่าของชีวิต และอยากมีวันพรุ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้อยู่กับเขา อยู่กับลูกของเรา ทั้งหมดนี้คือสิ่งมีค่าที่เธอหวงแหนมากกว่าอะไรทั้งหมด แค่เขาเท่านั้นที่เธอรัก และจะรักเขาไปแบบนี้อีกนานเท่านาน ชั่วนิจนิรันดร์ หลายปีก่อนหน้านี้ หลบไป หลบไป บอกให้หลบไปไง เสียงร้องตะโกนที่ดังก้องมาแต่ไกลนั้นทำให้คเชนวัยสิบแปดปีต้องขยับตัวหลบตามสัญชาตญาณทว่าทันทีที่เขาทำแบบนั้นรถจักรยานคันเก่าสีแดงที่มีร่างบอบบางของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนปั่นอยู่ก็เตลิดเข้าข้างทางอย่างแรงส่งผลให้เจ้าของเสียงเมื่อครู่ล้มกลิ้งไปพร้อมๆกับจักรยานคู่ใจ เจ็บไหมครับ มาพี่ช่วย แม้จะไม่อยากตอบรับการช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่แต่กระนั้นฝ่ามือน้อยๆของพิชานันก็ยื่นออกไปก่อนที่เธอจะถูกพยุงให้ลุกขึ้นยืน เข่าถลอกหมดเลย เจ็บมากไหมครับ เธอได้แต่ส่ายหน้าก่อนที่สายตาจะหันกลับไปมองของขวัญชิ้นสุดท้ายที่พ่อซื้อให้ก่อนที่ท่านจะจากไปด้วยอุบัติเหตุเมื่อสองปีก่อนตาละห้อยแน่นอนว่าสภาพของมันในตอนนี้คงเกินเยียวยาที่จะซ่อมเพราะแบบนั้นสิ่งที่ควรทำในตอนนี้คือต้องตัดใจแล้วจริงๆอย่าฝืนอะไรไปมากกว่านี้เลย สำคัญมากเหรอครับ ภาพนั้นทำให้คนแอบมองตัดสินใจเอ่ยถามขึ้นด้วยเชื่อว่าจักรยานคันนั้นน่าจะเป็นของสำคัญของเธอมากแน่ๆไม่งั้นคงไม่มองด้วยสายตาแบบนั้น คะ จักรยานคันนั้นไง ของสำคัญเหรอ เธอพยักหน้ารับแต่ก็ไม่คิดที่จะเล่าอะไรให้เขาฟังไปมากกว่านี้หนึ่งเลยคือเขาเป็นคนแปลกหน้าที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนและสองคือแม่ต้องโกรธมากแน่ๆหากรู้ว่าเธอพูดคุยกับผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่น้องชาย ให้พี่ไปส่งนะ เราขาเจ็บแบบนี้เดินกลับเองไม่ไหวหรอก คราแรกเธอลังเลที่จะตอบรับความช่วยเหลือแต่เมื่อพยายามจะเดินด้วยสองขาของตัวเองก็ต้องพบเข้ากับความผิดหวังเพราะข้อเท้าขวาเริ่มรู้สึกเจ็บจนลงน้ำหนักมากไม่ได้เดือดร้อนต้องให้คนแปลกหน้าช่วยประคองเอาไว้ไม่ให้ล้มลง ข้อเท้าน่าจะพลิก ขี่หลังพี่ดีกว่า มาครับ คเชนตัดสินใจในวินาทีนั้นเขาค่อยๆคุกเข่าลงตรงหน้าก่อนจะลุกขึ้นด้วยท่าทีปกติเมื่อคนน่ารักค่อยๆพาตัวเองขึ้นมาขี่หลังตัวเบาอย่างกับตุ๊กตาความรู้สึกแรกที่รู้สึกยามเมื่อเริ่มก้าวเดินทำให้เขานึกอยากจะพาคนบนหลังกลับไปเลี้ยงสักเดือนสองเดือนเผื่อว่าจะอ้วนกลมกว่านี้อีกนิด ยายพรีม นี่มันเกิดอะไรขึ้น กระทั่งเมื่อมาถึงบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งเสียงร้องตะโกนของผู้หญิงวัยกลางคนก็ร้องขึ้นเมื่อได้เห็นภาพของลูกสาวกับผู้ชายแปลกหน้าที่กลับมาบ้านพร้อมกันไหนจะสภาพของลูกสาวนางในตอนนี้นั่นอีกนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นแล้วคนแปลกหน้าคนนี้เล่าเป็นใครกัน นี่แกไปทำอะไรมาทำไมถึงได้ขี่หลังผู้ชายแปลกหน้ากลับมาบ้านแบบนี้ฮะ แล้วนี่จักรยานไปไหน เพราะผู้เป็นแม่ไม่ถามเปล่าแต่เลือกที่จะรั้งแขนเธอให้ลงมาจากหลังของพี่ชายที่เธอเพิ่งจะได้รู้ชื่อของเขาเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้นั่นเลยทำให้ข้อเท้าที่หายเจ็บไปได้สักพักแล้วเริ่มกลับมาปวดขึ้นอีกครั้งจนเธอต้องร้องประท้วงขึ้น พรีมเจ็บนะแม่ คุณน้าใจเย็นๆก่อนนะครับให้ผมกับน้องได้อธิบายก่อน และก็เป็นคเชนที่ไม่อาจทนมองภาพตรงหน้าเฉยๆได้ สวัสดีครับคุณน้า ผมชื่อคเชนครับเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ พอดีว่าระหว่างทางกลับบ้านผมเจอน้องเกิดอุบัติเหตุอยู่ก็เลยอาสามาส่งแต่น้องขาพลิกเลยเดินกลับมาเองไม่ได้ผมก็เลยต้องให้ขี่หลังกลับมา เรื่องทั้งหมดมีเท่านี้จริงๆครับเราสองคนไม่ได้ทำอะไรเสียหายคุณน้าอย่าไปดุน้องเลยนะครับ สุดท้ายจึงเป็นเขาที่ตัดสินใจเอ่ยอธิบายทุกอย่างให้คนตรงหน้าได้รับรู้ด้วยตัวเองเพื่อที่คุณน้าจะได้เลิกต่อว่าลูกสาวที่แสนน่ารักของท่านเสียที ขอบคุณมากนะที่ช่วยน้องแถมยังเดินมาส่งอีก ถ้ายังไงเข้ามากินน้ำกินท่าก่อนดีไหมคะ จนได้รู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่าทีของแม่เธอก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเลยทำให้เธอกล้าพอที่จะขอร้องบางอย่างให้ท่านช่วยซึ่งแม่ก็รับปาก เดี๋ยวแม่ให้เจ้าพายไปเอากลับมาให้ ต่อไปแล้วก็อดที่จะมองหน้าหนุ่มน้อยข้างกายลูกสาวไม่ได้ปกติแล้วนางไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ลูกๆแต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนางถึงได้รู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้นักที่แน่ชัดคือความคุ้นเคยบางอย่างที่ทำให้ต้องชวนเขาเข้ามาในบ้านเพราะอยากจะรู้จักให้มากยิ่งขึ้น คเชนได้รับอนุญาตให้ร่วมโต๊ะกับครอบครัวเล็กๆนี้ได้ในเย็นวันนั้น และนั่นเองที่มันทำให้เขาได้รู้จักกับพระพาย อีกฝ่ายเป็นน้องชายของพิชานันท์เด็กสาวเจ้าของใบหน้าน่ารัก คนที่ทำให้เขารู้สึกอยากอยู่ในบ้านนี้ไปอีกนานๆ คนที่บ้านน่าจะมารับแล้ว ถ้ายังไงผมขอตัวก่อนนะครับ กระทั่งเมื่อได้ยินเสียงบีบแตรที่บริเวณหน้าบ้าน เขาถึงได้เอ่ยขึ้น ก่อนจะลุกขึ้นจากโซฟาที่กำลังนั่งพูดคุยกับอีกคนอยู่ เดี๋ยวน้าออกไปส่งค่ะ เพราะอยากกลับมาที่นี่อีก คเชนจึงเลือกที่จะไม่ปฏิเสธน้ำใจของคุณน้า กระทั่งเมื่อเขากับท่านเดินออกมาหน้าบ้าน ก็ต้องพบว่ามีใครอีกคนยืนรออยู่ ใครบางคนที่ทำให้คนข้างกายเขาต้องตกใจเมื่อเงยหน้าขึ้นมาสบตากัน เธอ คุณ กลับกลายเป็นความเงียบที่เกิดขึ้น หลังจากแม่ของเขากับคุณน้าเจอหน้ากัน ก่อนที่แม่ของเขาจะเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบเป็นคนแรก มัวยืนเฉยอยู่อีกทำไมตาคราม ขึ้นรถกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แม้จะไม่เข้าใจ แต่คเชนก็ยอมที่จะขึ้นมาบนรถแต่โดยดี ก่อนที่แม่จะตามขึ้นมาสมทบ หลังจากพูดคุยกับคุณน้าคนนั้น ซึ่งเท่าที่มองเหมือนจะมีแค่แม่เขาเท่านั้นที่พูดอยู่ฝ่ายเดียว ในขณะที่อีกคนนั้นกลับทำเพียงแค่ยืนรับฟังอยู่เฉยๆ แม่ขอสั่งห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะ ต่อไปห้ามไปสุงสิงกับคนบ้านนั้นอีก ไม่ว่าใคร คุณสินีนาฏตวาดขึ้นทันทีที่ปรับความรู้สึกให้กลับมาคงที่ได้อีกครั้ง นางไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะมีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกับผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งในวันนี้ และเพราะแบบนั้นถึงได้ย้ำให้อีกฝ่ายรู้สถานะของตัวเอง จะได้ไม่เผลอพาตัวเองและครอบครัวเข้ามาวุ่นวายในชีวิตนางกับลูกๆ ทำไมล่ะครับแม่ หากแม่มีเหตุผลมากพอ เขาก็พร้อมที่จะทำตามที่ท่านสั่ง แต่ถ้าไม่ เขาคงขอเลือกที่จะทำตามใจตัวเองมากกว่า ไม่ต้องถามมาก แม่สั่งให้ทำอะไรก็ทำ ห้ามขัด หนนี้เขาเลือกที่จะไม่ตอบ เพราะตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะทำบางสิ่งที่ตรงกับเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเอง และนั่นหมายถึงนอกจากเขาจะไม่ทำตามคำสั่งของแม่แล้วนั้น เขายังเดินหน้าจีบลูกสาวบ้านนั้นนานอยู่เกือบปี ก่อนที่อีกฝ่ายจะยอมตกลงคบหาด้วย แต่ก็เป็นการคบหากันอย่างลับๆเท่านั้น ก่อนที่เรื่องราวบางอย่างจะเกิดขึ้น เรื่องราวที่มันทำให้เขาและเธอต้องพรากจากกันไป ก่อนที่โชคชะตาอันโหดร้ายจะพัดพาให้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลาที่เหมาะสม และนั่นเองที่มันทำให้เขาให้คำมั่นกับตัวเอง ว่าต่อให้จะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่มีวันปล่อยมือเธออีกเลย ไปจนกว่าวันสุดท้ายของลมหายใจจะมาเยือน จบบริบูรณ์ ก็จบไปอีกเรื่องแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นฉบับพวงชมพูเป็นยังไงกันบ้างคะชอบนิยายเรื่องนี้ของพวงกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า